การที่ Bitcoin ดีดตัวขึ้นมาที่ สองหมื่นแปดพัน กว่าในวันนี้เนี่ยจะเป็นขาขึ้นเลยไหม target ต่างๆจะไปถึงจุดไหน วันนี้ผมมีข้อมูลที่สำคัญมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังกันครับ และการพุ่งขึ้นมาในวันนี้ ผมตีความได้ยังไง ลองไปติดตามรับฟังข้อมูลที่น่าสนใจในวันนี้ และก็ขออภัยเช่นเดิมนะครับ เสียงผมอาจจะยังไม่ปกตินะ เนื่องจากยังไม่ได้หายป่วยดีสักเท่าไหร่นะครับ ไปติดตามรับฟังกันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปตี้เคเรนโซเฮ้ย cryptocurrency วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน สี่ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้จะมาพูดคุยถึงทิศทางว่าการที่ Bitcoin ปรับตัวขึ้นมาวันนี้ ผมมองยังไงนะครับ จากข้อมูลหลายๆอย่างที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันครับก่อนอื่นครับเพื่อนๆผมฝากมาเทรดที่ OKX เนาะการที่เพื่อนๆคลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างของผมเนี่ยจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรด ส่วนลดค่าธรรมเนียมนั่นหมายความว่าอย่างเช่นผมเปิด position เนี่ยนะครับแต่ละไม้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมีค่าธรรมเนียมในการเทรดทุกๆที่อยู่แล้วครับ แต่ว่าที่ OKX เนี่ยเพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเนี่ยกลับคืนไปเป็น stable coin นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่เทรดอยู่บ่อยๆ ก็คลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครไม่ได้กดไลค์ให้ผมเนี่ยก็กดให้หน่อยนะครับ คนละไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่าง อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเนาะใครที่เพิ่งมารับชมช่องของผมนะครับ ก็ฝากกดเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยเนาะโอเคครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆกดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับไปติดตามรับฟังข้อมูลในวันนี้กันเลย ซึ่งเป็นไงกันบ้างครับ เมื่อวานนี้ได้มีใครได้ทำตามแผนกันบ้าง ผมก็ได้บอกแล้วว่า Bitcoin เกิดสัญญาณในการกลับตัว จุด cut เนี่ยก็ไม่ไกลค่อนข้างคุ้มที่จะเสี่ยงนะครับซึ่งจุด cut จะเป็นช่วง low เดิม จุด ที พี ผมบอกไปแล้วในภาพระยะสั้นที่ประมาณไม่เกิน สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะประมาณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย กว่าๆเพื่อนๆบางคนอาจจะเลือก stop loss บางทุนและ run trend ต่อไปได้ครับหรือบางคนพอใจกับกำไรก็ไม่เสียหายอะไรนะจะ ที พี ก็ได้ และมุมมองหลังจากนี้เนี่ยจะเอายังไงดีครับแอดเพราะว่าผมเนี่ยได้รู้ว่าผมจะ run trend ต่อไป หรือจะเอายังไงดี ซึ่งก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆแผนการเทรดของผมเนี่ยอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube เนาะเพียงแค่เดือนละสามร้อยบาท ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นนะครับ กดสมัครหน้าช่องได้เลย ข้อมูลเนี่ยผมจะอัปเดตไว้ในชุมชน Discord นะ อันนี้จะเป็นห้องทั่วไปที่เพื่อนสามารถมาเข้าร่วมพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อนๆก็จะแชร์มุมมองต่างๆไว้ในนี้ รวมถึงในแผนเทรดของผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เอ อาร์ บี เนาะที่วางแผนกันไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ก็คงจะได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะมีการดีดตัวขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มีแค่ เอ อาร์ บี เท่านั้นนะที่ผมวางแผนไปให้ในช่วงนี้นะครับ โอเค ใครสนใจที่จะสมัครสมาชิกเนาะหรือให้การสนับสนุนผมนั่นแหละนะครับ ก็กดสมัครได้เลยนะ ที่นี่ครับเพื่อนๆเราลองมาดูยิบย่อยใน time frame เล็กๆกันบ้าง เนื่องจาก time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยผมยังไม่เห็นสัญญาณในการกลับตัว เห็นเพียงแค่เส้นค่าเฉลี่ยที่ผมพูดไปในคลิปเมื่อวานนะครับว่าอาจจะเป็นจุด ที พี แรกของเพื่อนๆซึ่งพอเรามาดูในภาพระยะสั้นเห็นสัญญาณในการกลับตัวอีกไหมใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมก็ยังไม่เห็น ผมยังแอบมองว่าราคา Bitcoin อาจจะไปต่อได้ ซึ่งอาจจะเป็นในกรณีย่อก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปต่ออะไรประมาณนี้นะ อันนี้เราดูใน time frame หนึ่งชั่วโมง สัญญาณในการกลับตัวยังไม่มี แต่ว่าในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยอยู่โซน overbought จะจ๋ามากๆแล้ว ฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้มีของตอนนี้ผมมองว่าไม่คุ้มที่จะเสี่ยง อาจจะต้องรอให้ราคาเกิดการย่อพักตัวสักเล็กน้อยนะครับ ย่อพักตัวก่อนนะผมมองว่าถึงจะคุ้มเสี่ยง บางคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะอาจจะรอที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย หรือกระทั่ง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย โดยประมาณนะครับ แต่ว่าผมมองว่าอาจจะไม่ได้ร่วงหนักถึงขนาดนั้นนะครับ เราจะลองปรับภาพมาดูในภาพอื่นๆ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าราคา Bitcoin ได้มีการเบรกช่วงนี้ออกมาครับ นี่จะเป็นช่วงไส้เทียนช่วงนี้เลย หรือจะเป็นในส่วนของ Double Bottom เนาะ ถ้าเรามองกันนะครับ เป็น W Pattern แบบนี้ อ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ Double Bottom ตรงนี้นะ เห็นไหมครับว่าอันนี้เป็น Neckline ของเรานะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องรอช่วงบริเวณ Neckline แล้วกันนะครับ ผมมองว่าการพักตัวมาช่วงนี้ก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้เสียหายอะไรเนี่ย มาช่วงนี้ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน หรือ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ตัวเลขกลมๆนะ ผมยังมองว่าจะเป็นการลงมา retest เพื่อที่จะไปต่อได้นะครับ เนื่องจากใน time frame ในภาพระยะกลาง หนึ่ง ชั่วโมง หรืออาจจะ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ผมไม่เห็นสัญญาณในการกลับตัว เราเลยจะมาวัด target แล้วกันครับ ว่า Bitcoin จะไปได้ถึงจุดไหนก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับ โดยประมาณ ซึ่งผมยังมองว่าถ้าการที่ขึ้นไปถึง สองหมื่นเก้าพัน ยังไม่ได้เกิดสัญญาณในการกลับตัว ผมก็ได้บอกไปในคลิปเมื่อวานแล้วว่า ผมจะมองว่า Bitcoin จะขึ้นไปต่อถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย และก็ สามหมื่น ดอลลาร์ได้ เนื่องจากใน time frame หนึ่งชั่วโมงอยู่ดีๆนะครับ ราคา Bitcoin กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้เห็นไหม อย่างเช่นช่วงนี้ ถ้ามายืนได้นะครับ ราคา Bitcoin จู่ๆปรับตัวได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ กรณีแผนเทรดอาจจะเป็นกรณีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ หลุด low เดิมเนี่ย หรือหลุด neckline อาจจะยอม เอส แอล จุด ที พี เนี่ยก็แบ่งไปตามโซนต่างๆ ทยอย ที พี ไปเรื่อยๆ เหตุผลต่างๆในการสนับสนุนแนวโน้มที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นก็เนื่องจากอะไรครับ ผมได้บอกเกี่ยวกับโซนสภาพคล่องไปอยู่บ่อยๆในใครที่ได้ติดตามก็จะรู้ว่าผมชอบพูดถึงอยู่บ่อยๆ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าโซน สองหมื่นหกพัน กับโซน สองหมื่นแปดพัน อะไรเนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปทั้งสองโซน แต่ไม่รู้ว่าจะไปฝั่งไหนก่อน ในเมื่อ Bitcoin ได้เลือกทางจาก Bullish Divergence ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Bitcoin ปรับตัวขึ้นมาที่ สองหมื่นแปดพัน และ แต่โซนสภาพคล่องโซนถัดไปเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนที่ประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณ แสดงว่า Target ที่เราวัดกันไว้เนี่ยตาม Fibonacci ต่างๆ ค่อนข้างมีโอกาสแล้วนะครับ ที่อาจจะขึ้นไปถึง ฉะนั้นแล้วมุมมองตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นในภาพระยะสั้นได้อยู่เหมือนกัน ก่อนอื่นครับเพื่อนๆผมฝากมาเทรดที่ OKX นะเพื่อรับส่วนลดค่าธรรมเนียมที่สูงที่สุดนะครับ คลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลย การที่มาเทรดที่นี่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรด การเทรดทุกๆที่นะครับมีค่าธรรมเนียมอย่างแน่นอน แต่ที่นี่ครับเพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมกลับคืนไป ถ้าใช้รหัสแนะนำของผมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำไมผมถึงต้องบอกว่าการขึ้นรอบนี้ยังต้องระมัดระวังอะไรไว้บางอย่างอยู่นะครับทำไมผมถึงพูดถึง เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame สาม Day นั่นจะยังมีการปรับตัวลงได้อยู่ไหมนะครับเพื่อจะสังเกตได้ว่ายังมี gap ที่เปิดทิ้งเอาไว้อยู่เหมือนเดิม ยังไม่ได้ลงมาปิดถึงแม้จะมีการปรับตัวใหม่ในวันนี้ก็ตาม แล้วก็จะมีโซนสภาพคล่องอยู่ที่โซน สองหมื่นห้าพัน ยังคงมีอยู่เพียงแค่ว่าราคาอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปที่ สามหมื่น หรือ สองหมื่นเก้าพัน ก่อนก็ได้ เพราะว่าสภาพคล่องตรงนั้นก็หนาเตอะพอสมควรเหมือนกัน ในส่วนของสถิติใน Time Frame Month นะครับ ในช่วงของ สอง เดือนถัดจากนี้ไป จะเป็นการปิดติดลบ สอง ปีย้อนหลังเนี่ยปิดติดลบทั้งหมดเลยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ใช่แล้วครับยังต้องระมัดระวังแนวโน้มขาลงนับตั้งแต่เดือนนี้จนถึงอีก สอง เดือนต่อจากนี้จะแม้มีการปรับตัวขึ้นมาขนาดนี้ก็ตาม แต่เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าใน Time Frame สาม Day นะครับผมปรับเป็น Time Frame สาม Day และปรับให้เห็นในส่วนของ แม็กซ์ ดี แม็กซ์ ดี ยังคง cross ตัดกันอยู่เหมือนเดิม แสดงว่าการขึ้นมาในรอบนี้ไม่ได้หมายความว่าราคาจะปรับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว เพื่อนๆยังเห็นแท่งแรงเทขายแท่งนี้อยู่นะครับ การปรับตัวขึ้นมาใช่ว่าจะกลืนกินแท่งแรงขายแท่งนี้ อาจจะเป็นเพียงแค่การขึ้นมา rebound ปริมๆนะครับ แท่งแรงขายแท่งนี้นะ แท่งแดงๆแท่งนี้เนี่ย เห็นไหมครับว่าอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาถึงโซน สามหมื่น เนี่ยครับ เห็นไหม ยังไม่ได้ผ่านแท่งแรงขายหรือแท่งแดงๆแท่งนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่ายังไม่ได้ผ่าน ซึ่งอาจจะเป็นเพียงแค่การ rebound เพื่อที่จะลงต่อได้อยู่เหมือนเดิม ใช่แล้วครับ มุมมองนี้ยังต้องระมัดระวังไว้ ผมยังให้ทิศทางในการ rebound เพื่อที่จะลงต่อไว้ก่อน จนกว่าว่าสัญญาณโมเมนตัมต่างๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราถึงมาว่ากันใหม่ ใช่แล้วครับ การเทรดในตอนนี้หรือหลังจากนี้จะเป็นการเทรดในภาพระยะสั้น มองเป็นการ rebound เพื่อที่จะลงต่อได้อยู่ ส่วนในราคาไทยนะ โอกาสในการ rebound ผมก็มองไปเป็นช่วงประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้นะ โอกาสในการ rebound นะครับ ซึ่งผมจะมองเป็นการ rebound เพื่อที่จะลงต่อได้อยู่เหมือนเดิมนะ ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆกับข้อมูลในวันนี้ ส่วนตัวของผมเองเนี่ยมองเป็นการ rebound ขึ้นไปประมาณ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย จนถึง สามหมื่น นะ เพื่อยังมีโอกาสลงต่อได้อยู่นะ ตามสถิติแล้วก็ตาม แม็กซ์ ดี เนาะ หรือจนกว่าโมเมนตัมต่างๆเนี่ยจะบอกบอกถึงการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนเทรนด์อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาโฟกัสกันใหม่นะครับ แนวโน้มในการ rebound เพื่อที่จะลงต่อ ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวอันนั้นเราค่อยไปว่ากัน ยังไงลืมกดไลค์ กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะว่านเหมือนกับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ